หลายท่านสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ค่อยเอา บอนสีออกมา ขายบ้างนะครับ <laughs> เลี้ยงไว้ทำอะไรของท่านเนี่ย ท่านสะสมหรือท่านอะไรนะครับ ก็ ผมคิดว่าตอนนี้ช่วงราคาของบอนสีเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับ ความงามของหน้าไม้เลยครับ บอนสีราคาตกมาก ตกเกินไปนะครับ ตกเกินกว่าที่ควรจะเป็นครับ แบบยี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน เหมือนเอามาโละมาระบาย ต้นไม้กันเฉยๆนะครับ ก็คือมันไม่ได้เกิดจากความความตั้งใจ ความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ที่จะ พัฒนาผสมนะครับ อย่างสายทำจำนวนนะครับเขาก็จะผ่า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 ให้มีจำนวนเยอะๆแล้วก็ เอาออกจำหน่ายกัน ไม่มีผิดมีถูกครับไม่ไม่ได้ว่ากันไม่ได้อะไรกันนะครับ แล้วแต่หนทางของใครเลยใครจะทำอย่างไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ถ้าเขาพอใจจะขายในราคานี้ผู้ซื้อก็พอใจซื้อในราคานี้มันจบครับปิดดีลกัน แต่ถ้าใครขายไม้ได้ราคางามๆราคาสูงนั่นแหละครับ หรือว่าแพงนั่นแหละครับก็คือเราก็ต้องดูหน้าไม้ด้วยว่ามันเหมาะสมไหมใช่ไหมครับ กับ เงินสตางค์ที่เราจะ เสียไปนะครับดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าคนชอบรักสะสมอยากได้ของสวยของแปลกใหม่ๆนะครับ จำนวนเงินไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่ความพอใจถูกใจกันก็ต่อรองกันไปกับพ่อค้า ต้นไม้นะครับที่เขาพัฒนาบอนจน แบบใครก็อยากได้ไม้ใหม่ๆแปลกๆ แตกต่างจากคนอื่นทั้งนั้นแหละครับ ก็อยู่ที่ตกลงกันนะครับไม่มีผิดมีถูกแต่ว่า ไอ้ครั้นผมจะกระโดดเข้ามาตอนนี้เนี่ยผมไม่ใช่สายผ่าทำจำนวนนะครับ ผมมีอย่างละต้นสองต้นเอง <laughs> เนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้เมล็ดใหม่ที่ผมผสมขึ้นมาได้โอ้โหกว่าจะทำได้นี่เป็นปีนะครับ แม่เกาะเกร็ดด่างเทพต้นนี้นะครับ เนี่ยกว่าจะรอดอกเจนสองนะครับกว่าจะรอดอกกว่าจะ เอาเข้าคู่ผสมไอ้ต้นที่อยากให้ได้ไปผสมก็ไม่มีเกสร ก็จำเป็นจะต้องเอาเกสรที่มีใส่ๆไปก่อน มันจินตนาการได้แต่ว่าความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุดิบเราจะมีหรือเปล่า เราจะต้องไปไล่เฟ้นซื้อมาเกสรมาในราคาที่ มันก็ต้องสูงอยู่แล้วครับอะไรต้องการที่ อะไรก็ตามที่คนต้องการน่ะมีความต้องการเนี่ยมันก็จะต้องย่อมแลกมาด้วยราคาสูงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าราคายังไม่เหมาะสม กับกับกับหน้าไม้นะครับไม่ได้ว่าบอนสีเก่าบอนสีใหม่บอนแลไม่แลนะครับทุกตัวแหละครับถ้ามันสวยถ้าเลี้ยงแล้วสวยอยู่ในกอแล้วสวยเนี่ย มันก็น่าจะมีราคาที่ดีกว่า ยี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทเก้าสิบ <laughs> ครับผม ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะครับ นี่คือ แม่เมืองเกาะเกร็ดด่างผสมอะไรไม่รู้ผมต้องไปดูโพย แต่ว่าได้ใบ ใบไทยเกือบจะเป็นใบยาว เป็นลายที่ผมชอบมากเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่มีแอบกัดมีป้ายในมานอกด้วย หน่อมาก็ฮาร์ปแล้วครับฮาร์ปจะเด็ดสะเดาเลยนะครับ หน่อใหม่มาอีกหน่อก็ฮาร์ปนะครับนี่ครับ ผมควรจะขายเท่าไหร่ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ในการในกรณีเนี้ยอย่างเนี้ย เราทำหน้าไม้ที่ ซ้ำไหมมันก็มันก็เขียวๆขาวๆแหละครับ มีชมพูชมพูแดงๆแต่ เหมือนใครไหมไม่แน่ใจเพราะ อาแม่อาจจะเหมือนเมืองเกาะเกร็ดใครก็มีใช่ไหมครับแต่พ่อของผมคือลูกไม้เมล็ดนะครับ